พิษร้ายใกล้ตัว หากเกษตรกรไม่ใช้สารพิษในการทำเกษตร ผลผลิตก็จะไม่มีสารปนเปื้อนมาถึงผู้บริโภคอย่างแน่นอน สารเคมีที่นิยมใช้ในการเกษตร พาราควอต คลอไพรฟิลอส เมลาโทนิน EPN คาร์โบฟูราน ไดโครโตฟอส และไกลโฟเซต เมื่อเกษตรกรใช้สารเคมีใส่พืชผัก ไม่ได้มีเพียงสารเคมีที่ตกค้างในพืชเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบต่อสัตว์เช่นกัน มันจะเกิดแผลขึ้นที่ตัว และยังมีผลต่อตัวอ่อนของมัน และสุดท้ายอาจทำให้มันตายได้ ส่วนด้านของเกษตรกรก็อาจจะมีอาการระคายเคือง อาเจียน ก่อให้เกิดมะเร็ง และเสียชีวิตได้ เมื่อผลผลิตส่งถึงผู้บริโภคแล้ว นั้นหมายความว่าสิ่งเจือปนที่อยู่ในผลผลิตกำลังส่งไปถึงผู้บริโภคเช่นกัน เมื่อผู้บริโภคได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ก่อให้เกิดเนื้องอก กรณีหากเป็นสตรีอาจมีผลต่อเด็กในครรภ์และอาจทำให้แท้งได้ และสุดท้ายทำให้เสียชีวิตได้ 10 อันดับพืชผักผลไม้ที่พบสารเจือปนมากที่สุด 1. กวางตุ้ง 2. คะน้า 3. ถั่วฝักยาว 4. พริก 5. แตงกวา 6. กะหล่ำปี 7. ผักกาดขาว 8. ผักบุ้ง 9. มะเขือ 10. ผักชี การป้องกันและหลีกเลี่ยงเบื้องต้น 1. กินผักพื้นบ้าน 2. กินผักตามฤดูกาล 3. เลือกซื้อผักจากแหล่งพื้นที่ปลอดภัย 4. ล้างผักให้เป็นนิสัย 5. ปลูกผักทานเอง อย่างไรก็ตาม ถ้าการใช้สารเคมีลดลงและสุดท้ายหมดไป ก็จะส่งผลทำให้สุขภาพทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ